ซ้อม
แป๊บนึงนะ
เราตรงกลาง
เลยไหมคะ พี่กายถามเลยค่ะ
ครับวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
พูดดังหน่อยนะลูก
ค่ะวันนี้พวกเรา โฟร์อีฟ นะคะ ก็มาร่วมงานเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Sofy ค่ะ ซึ่งดีใจมาก จะบอกว่าตอนแรกที่พวกเรารู้กันว่า เฮ้ย เราจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Sofy นะ เราดีใจมากๆ เพราะว่าเป็นผู้ใช้จริง
เออ
ใช้อยู่ตลอดเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อะไรที่ให้ตัดใจมาเป็นพรีเซนเตอร์
ก็ใช้จริงเนี่ยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า แบบมัน happy อะค่ะที่แบบว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้จริงๆ ก็เลยตัดสินใจ
อย่างตัวนี้เป็นตัวเปิดตัวใหม่ใช่ไหมครับที่เราบอกมันคืออะไร
อ๋อเป็นตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ Cooling Face เป็นตัวกลิ่นยูสุค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นแบบเอ่อ Teen Pants ค่ะ เป็นลายคุโรมิ
น่ารักมาก
เห็นมันเป็นแบบใหม่เป็นกางเกงในใช่ไหมครับ มันแตกต่างกัน
ถ้าแบบกางเกงเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่านอนดิ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีสำหรับบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเลือดประจำเดือนเราเนี่ยจะออกเยอะน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเวลากลางคืนเนี่ยการที่เราใช้แบบกางเกงเนี่ยจะ safe สุด safe ที่สุดไม่เสี่ยงต่อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องไซส์คือจริงๆอะของทางโซฟีเนี่ยเขาทำไซส์สำหรับคนตัวเล็กแบบเรามาปกติจะมีแค่ M ไม่ก็ใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ยเวลาเราใส่เราหนีเราค่อนข้างจะกังวลหน่อย แต่ว่ารอบนี้คือเขาทำมาแบบ สาวตัวเล็กมากๆเลย
แล้วกับพวกเราเองเวลาทำกิจกรรมในการเต้นการอะไรอย่างเงี้ยพอพอเวลาพอมันเปลี่ยนให้มันเป็นโฉมแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันมีการช่วยกัน
โหเรียกได้ว่าแบบช่วยมากๆเลยแล้วแต่แล้วแต่รุ่นเราว่าทุกคนมีรุ่นที่แบบความเป็นโลกเป็นของตัวเองอย่างพัดน่าจะชอบใช้
อ่า
Cooling Face ยูสุมากเพราะว่าเราเป็นคนแบบเหงื่อออกเยอะซึ่งนั้นมันจะแบบ เอ้ยแอบอับแอบร้อนแต่ว่าตัวเนี้ยคือทำให้เรารู้สึก fresh แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่อับ
อย่างในงานวันนี้ครับมีกิจกรรมอะไรบ้างกับแฟนๆบ้าง
เรามีการเล่นเกม
กิจกรรมวันนี้ก็มีเล่นเกมค่ะ มีร่วมกิจกรรมเล่นเกมการแจกของรางวัลกันเป็นของ gift จาก โฟร์อีฟ เอง
แล้วเห็นว่าวันนี้มีโชว์มาให้แฟนๆด้วยแฟนมากันเยอะแยะมากมายเลยเป็นไงบ้างคะตอนนี้แฟนคลับเราเพียบเลย
ก็เมื่อกี้แอบมีโชว์ step ว่าพวกเราคอนเสิร์ตโซฟีแล้วเต้นกันมากน้อยมาก
เออ เออ
เอ
แค่ไหน
อ่ะ
อ
ต่อไปเขาจะมีกิจกรรมอะไรกับทางโซฟีไหมครับ
ก็แอบ hint ๆว่าเดี๋ยวมี special project เล็กน้อยค่ะ ให้ทุกคนได้ติดตามกันก็อย่าลืมไปติดตามที่ SofyThailand
แอบแย้มๆบอกได้ไหมครับคือโปรเจกต์แนวไหนอะไรยังไง
ต้องรอลุ้นเลยอันนี้
สุดท้ายให้ฝากโซฟี
ค่ะก็ฝากพวกเรา โฟร์อีฟ แล้วก็โซฟีด้วยนะคะ พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์น้องใหม่ก็ขอบคุณมากๆที่อยู่กับโซฟีในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะเปิดใจให้โซฟีไปลองใช้กันเยอะๆนะคะ ฝากด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอถามนิดนึงเนาะตอนนี้เรียกได้เลยว่าของเราวง โฟร์อีฟ ของเราก็ดังไกลไปถึงต่างประเทศเลย go inter แบบ เราเป็นไงบ้างความรู้สึกมาในจนถึงวันนี้ของเราการเติบโตของพวกเรา
จริงๆก็จริงๆก็รู้สึกขอบคุณค่ะขอบคุณทุกอย่างเลยที่ทำให้เราที่ที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ขอบคุณแฟนๆที่ support ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานมาขอบคุณทุกคนที่ฟังเพลงเราค่ะ ก็อยากจะฝากให้ support กันต่อไปนะคะ เรายังตั้งตั้งใจทำงานทำเพลงออกมาให้ทุกคนฟังอยู่ค่ะ แล้วก็อาทิตย์หน้า เอ๊ะหน้าไหมนะ
ใช่ใช่แล้วก็
อาทิตย์ หน้า
สิ้นเดือนนี้เรา
อาทิตย์เดือน
มีคอนทัวร์กับทางเกาหลีใช่
ใช
ทำงาน
่
Fest ก็ในงานก็จะมีเกาหลีดังมากมายเราก็คือหนึ่งใน T-pop วงที่ได้ไป perform แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอน special แน่นอน แล้วก็เดือนหน้าเดือนหน้าก็บินไกลหน่อยไป ยู เอส เอ นะคะรอบนี้ไป แอล เอ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะกับงาน
เออแล้วตอนตอนนี้เราทำงาน international มากขึ้นเป็นไงบ้างอยากถามความรู้สึกแต่ละคนเลยกับกับในวันนี้กับที่เราเติบโตได้ทำงานที่แบบว่าเป็นระดับ international อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นการเติบโตที่พวกเราทุกคนก็ภูมิใจกับมันนะคะแล้วก็คิดว่าเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เราได้รับโอกาสนี้มา เราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุด ก็ฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราละกันในการเติบโตของเราในแต่ละก้าว
แล้วอย่างนี้ในการทำงานกับ นานาชาติเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ก็เหมือนต้องปรับตัวกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าช่วงนี้ไปทำงานก็เจอแต่แบบต่างชาติ ก็ต้องมี ฝึกภาษากันด้วย แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ปรับจูนให้มันนานาชาติมากขึ้น อินเตอร์มากขึ้น mindset หรือว่าการทำงานต่างๆ มันก็เป็นระบบแบบว่าที่
ที่เรายังต้องเรียนรู้อืมใช่
ใช่ ใช่
เรา ทุกวันนี้เราเรามีความรู้สึกยังไงตอนนี้เราเห็นว่าตัวเราแบบ ยืนในจุดที่แบบว่าเออสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ว่ามันยังไปได้กว่านี้ค่ะ มันมันเป็นมันเป็นเหมือนประตู
อีกก้าวหนึ่งเนาะอืม
บาน บานใหม่ที่แบบว่าเปิดให้โลกกว้างให้คนรู้จักเรามากขึ้นเนี่ยค่ะ ก็ฝากทุกคนก็เอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ก็ก้าวนี้เป็นก้าวที่สำคัญมากๆของพวกเราค่ะ ก็ ค่ะฝากติดตามค่ะ
ไป แอล เอ ครั้งที่สองนี้เราจะต้องแบบ เตรียมโชว์เพิ่มขึ้นจากเดิม
เอ่อ แอลเอ
เคยไปครั้งแรก
ครั้งแรก
ไม่เคยไป
ครั้งที่เราเป็นลอนดอน
ทีนี้จะต้องมีเพิ่มกว่าเดิมคือแบบตอนนั้นเราก็ มีแบบไปต่างประเทศแล้ว
อ๋อ ก็จริงๆเดี๋ยวมีการเตรียมตัวครั้งนี้ก็สำคัญหลักๆเลยคือฟิตร่างกายใช่เพราะว่า ตั้งแต่ผ่านผ่านผ่านช่วงสงกรานต์มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลสุขภาพ แต่ส่วนเรื่องโชว์อะไรต่างๆ ก็มีให้ทุกคนได้ดูติดตามแน่นอน
อ่ะแล้วเพลงใหม่นะคะเพราะว่าบอยวงก็คือแบบมันก็ได้ระยะเวลาประมาณนึงแล้วในการทำเพลงใหม่มาเมื่อไหร่
เออ
เพลงใหม่ไม่ไม่สัญญาไม่สัญญาว่าไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะ
ใช่
เพราะว่าพวกเราต้องการให้แบบมันออกมาดีที่สุดเราให้ได้เห็นเวอร์ชันใหม่ของ
มันไม่นานจริงๆค่ะ
โฟร์อีฟ ด้วยก็ อีกนิดเดียวค่ะทุกคนอีกนิดเดียวจริง
นิดเดียวจริง
นิดเดียวจริงๆค่ะ
แบบตอนนี้พอ spoil ได้ไหมว่า process มันแบบหนึ่งร้อยมันอยู่ประมาณไหน
เอาเป็นว่าเกินครึ่งแล้วค่ะ process ตอนนี้
ใช่
ทำไปเยอะมากแล้วค่ะ
ทำไปเยอะมากแล้วค่ะก็
ไปเยอะ เยอะมาก
spoil ว่า
ติดตาม
โฟร์อีฟ ลงไปทำสีผมมาแล้ว
อืม
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก่อนเนี่ยแหละ เริ่มแปลงโฉมกันบ้าง
ใช่ จริงๆเรา spoil มาตลอดแต่ว่าขึ้นกับว่าแฟนคลับจะจับได้ไหม
จะจับได้ไหม
ใช่
หรือยังไงแบบว่าแฟนๆต้องคอยจับตาในโซเชียลของคุณว่าแบบแต่ละคนมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อ่า โฟร์ อีฟ Official นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ มีอัปเดตตลอดค่ะ
เอาเป็นว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนที่รอ เพราะว่าพวกเราตั้งใจกับผลงานชิ้นนี้มาก แล้วก็พวกเราทุกคนชอบผลงานชิ้นนี้มากพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบมากๆ
ใช่
แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะให้ทุกคนได้รับชมค่ะ
อีกครึ่งนึงนะคะทุกคนมันแป๊บเดียวจริงๆค่ะอีกแป๊บเดียวเท่านั้น
แล้วรอบนี้จะมาแบบช้าหรือเร็ว
ว้า
โอ้
ว
ดีอ่ะหลากหลายรูปแบบหรือเปล่า
ไหม
เอ้
อาจจะเป็น
ยอาจจะผสมผสม
เพลงใหม่ใช่
เพลงไหนคะ
เพลงใหม่
เออ
เพลงใหม่ค่ะ
คือพูดเลยว่าฟังรอบเดียวไม่ได้ต้องฟังหลายๆรอบ
อ่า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 
เออ
ก็มีต้องมีอุปกรณ์อีกเปล่า
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยอีเฮ้ยถามเยอะอะ
อีกนิด
ตื่นเต้น
อยากตอบจังเลย
เออ
อยากตอบ
ไม่อยากรู้ไงว่ามันต้องโชว์มีอุปกรณ์หรือเปล่า
อ่าเอางี้ดีกว่า ถ้าอยากรู้ spoil เพิ่มหรืออะไรฝากไปดูน้อง Boy Love Girl ปั่นวิว Boy Love Girl ต่อนะคะ ไปต่อเนื่องกันค่ะทุกคน
เป็นกำลังใจ
ใช่
ขาย
ฟังขายค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นสุดท้ายให้ฝากแฟนๆกันว่าต้องหลับกี่กี่ตื่นจะได้เจอเพลงใหม่
ตื่น
อ่า
บอกเลยกระพริบตาเท่านั้นปุ๊บ
กับพี่
อย่างนี้เลย
อีกแป๊บเดียว
อีกแล้วอีกแล้ว
ใช่แป๊บเดียวจริงๆ
หรือว่าอะไรเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเหรอ
เอ้ย
อ่ะเร็วไปนิด
แล้วไปนิดนึง
ไม่เหงาไม่เหงาระหว่างที่ไม่เหงา
มีใครบอกแบบปล่อยเป็นตัวเลขได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ยไม่แพ้ตัวเลข
อันนี้เดือนอะไร
กลางคืนหรือเปล่า
เมษา
อ่าห้าหกไหมห้าหกไหม
น่าจะกลางคืนมั้ง
ห้าหรือหก
เอ้ย
พี่เป็นคนถามคำถาม
ว่า
เอาเป็นว่า
เก่งมากเลยนะคะ ปีอะไรนะปีห้าแปด
เราเราพูดเป็นช่วงนะเป็นช่วงแบบใช่กลางคืนกลางคืนกลางคืน
ปีห้าแปดแล้วปีนี้
ก็คือเนาะ
อะไรที่มันอยู่กลางคืนอะ
แต่เดี๋ยวก็มีกลางวันปะ
ใช่
เอ้ย
ใช่
ไปเดาเอาเองไปเดาเอาเอง เลขไม่เยอะเลขไม่เยอะเลขไม่เยอะ
ไปเลย
ถ้าไปเดือนถัดไปอะไรอย่างเงี้ยมา
อ่ะอ่ะอาจจะปุ๊บปั๊บกับพริบตาเฮ้ยปั๊บเฮ้ยปั๊บเลย
ถ้าอยากรู้ spoil เพิ่มนะคะ Boy Love Girl นะคะ ไปปั่นวิวกันต่อได้นะคะฝากอย่าลืมน้องนะคะฝากด้วยค่ะ
อย่าพูดชื่อผิดนะ
Boy Love Girl ค่ะ Boy Love Girl ค่ะ
ยัง
อะไรบอย โอ๊ย
เฮ้ย เราทุกเพลงเรามีทั้งชื่ออังกฤษและชื่อไทยอยู่แล้ว
จ้า
ใช่หนูเริ่มใจสั่นแล้วค่ะตอนนี้เหมือนจะเป็น panic แล้ว
ได้เริ่มมากก็ใจสั่นเหมือนกันแล้ว
เริ่มตื่นเต้นละ
จ้องแล้วอ่ะทีมงาน
โอเคโอเคเดี๋ยวนั้นหลุด spoil กัน
ค่ะก็ฝากติดตามแล้วค่ะเพลงใหม่พวกเรา โฟร์อีฟ มันอีกแป๊บเดียวจริงๆค่ะทุกคนทุกคนจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆก็ฝาก support พวกเรา โฟร์อีฟ ด้วยนะคะ
อ่า
ระหว่างนี้ก็ติดตามผลงานเราได้ผลงานเดี่ยวก็มีฝากเออผลงานเดี่ยว
อ่าผลงานเดี่ยวไปพี่โจหน่อยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีซีรีส์นะคะ Break Up Service นะคะ เล่นกับพี่อ๊อฟชุมพลนะคะ ทุกวันจันทร์นะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ ก็สามารถติดตามโจลินได้นะคะ
เย่ใช่
อ่ะอยากฝากอะไรกันคะ
ค่ะ ฝากภาพยนตร์เรื่อง The Stone ค่ะแท้คนเกย์ด้วยค่ะ
อ่า
อ่า ตอนนี้ก็ maybe แปดสิบล้าน รอรออยู่ค่ะ ฝากฝากเข้าไปดูกันเยอะๆค่ะ
ฉลอง
ว่าที่นางเอกร้อยล้านไหมเนี่ย
เออ
เอาอย่างนี้ถ้าเป็นนางเอกร้อยล้านต้องยังไงคะเนี่ย
เดี๋ยวร้อยล้านแล้วปล่อยเลย
เอาจริง ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวร้อยล้านแล้วจะเอาหมวยมาอยู่ในชีวิตจริงได้ปะ
อย่าเลย
ไม่เลย อยู่ในร้านเหรอมวย
ไม่มีใครกล้าแกล้งน้องแล้วค่ะ
อย่าเลย
จริง
น้องเป็นหน่วยแล้วน้องไม่ใช่อาอายแล้ว แกล้งน้องเป็นหน่วย
กลัวน้ำหมวยออกมา
บ้า
ไม่จริงหรอก
แต่ว่าพวกคุณแบบเป็นคนเลี้ยงดูเขามานะแล้วตอนนี้เขาเป็นแบบนี้เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราเลี้ยงมา
เออแม่แม่จริงแม่
หนูรู้สึกเหมือนชดใช้กรรมอยู่ตอนนี้
ออกแนวรับกรรมมากค่ะ
พี่โตยังไงเราพี่โตอ่ะตาพี่ออมยังไงเรา
โอ้ยจิ้มถูกคนมากเลย
เลี้ยงค่อนข้างเยอะนะ
เห็นไหมดูความร้ายของมัน
เราเราเลี้ยงเขาค่อนข้างเยอะนะแต่เขาก็ได้เราอย่างไรอย่าง
หนูรู้สึกว่าช่วงนี้หนูต้องชดใช้กรรมเลยค่ะ หนูก็เลยยอมรับก้มหน้าก้มตาให้น้องแกล้งไป
คืออยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราสอนแต่เรื่องดีๆให้น้องเรื่องไม่ดีมันไปเรียนมาเอง
จริง แต่น้องเก็บใช้แต่เรื่อง <laughs>
ใครสอนคะแล้วโตมาโดยใครคะไอ
ไปเรียนมา
confirm อีกที เออ
หายเห็นเนาะ
เอออ่ะค่ะโอเคให้ฝากไปใครอีกรอบนึงเร็วกับโอพีหน่อย
ค่ะก็ติดตามผลงาน โฟร์อีฟ นะคะได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะเพียง search คำว่า โฟร์อีฟ นะคะแล้วก็ตามที่เราพูดไปเลยว่าเร็วๆนี้มีให้ได้ดูแน่นอนค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ฝาก project พวกเราค่ะ โฟร์อีฟ กับทางโซฟีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมีอะไรให้ติดตามสนุกๆแน่นอนค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปเนาะ